สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A นะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบมีเรื่องที่จะมาปรึกษาน้องๆนะคะ เข้าประเด็นอย่างรวดเร็วเลยค่ะวันนี้เพราะว่า กำลังถือโอกาสที่ป้าเขาไม่อยู่ในห้องค่ะ นั่งทำคลิปนะคะ เพราะว่าพอป้าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะส่งเสียงแบบว่าตึงตังให้ป้ารำคาญจนกระทั่งอัดคลิปไม่ได้นะคะ วันนี้ป้าก็มีเรื่องอยากจะมาคุยปรึกษากับน้องๆนะคะ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของป้านะคะ ป้าก็คิดอยู่หลายวันว่าจะคุยเรื่องนี้ดีไหมนะคะ ในสุดก็ตัดสินใจว่าคุยกับน้องๆดีกว่า คือป้าก็จะย้อนกลับไปนะคะ ว่าตอนที่ป้าเข้ามาอเมริกาเนี่ยนะคะ อย่างที่เคยทำในคลิปก่อนนะคะ ว่าป้าเข้าอเมริกามา3รอบแล้วนะคะ มาโดยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่4ก็ใช้วีซ่าท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ครั้งนี้มีปัญหาที่ว่าโดนตม.เรียกเข้าไปในห้องเย็นนะคะ แล้วตม.ก็ บอกกับป้าว่าป้าไม่สามารถเข้ามา apply วีซ่าท่องเที่ยวนะเป็นวีซ่าแต่งงานได้นะ ป้าจะต้องกลับไปเมืองไทยก่อน แล้วก็ไปทำวีซ่าแต่งงานที่เมืองไทยไปแล้ว ป้าเล่าให้ฟังในคลิปก่อนไปแล้วเนาะ คนที่ติดตามคลิปป้าเนี่ยคงจะได้รับชมคลิปนั้นไปแล้วนะคะ เนี่ย ป้าก็จะมา พูดต่อจากคลิปนั้นแหละค่ะว่าเหตุผลจริงๆของป้าก็คือนั่นแหละ ป้าก็ตั้งใจว่าป้าจะเข้ามาทำวีซ่าแต่งงาน จะเข้ามา apply วีซ่าเนาะจากวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่าแต่งงาน เพราะป้าเข้าใจมาโดยตลอดว่าป้าน่ะสามารถทำได้ ป้าสามารถเข้ามา apply วีซ่าจากท่องเที่ยวเป็นวีซ่าแต่งงานได้ในอเมริกา เหตุผลก็เพราะว่าป้าเนี่ยเคยโทรไปหาเอเจนซี่ของป้าที่ทำวีซ่าให้ป้านะคะ ป้าก็บอกกับเขาว่าป้าเนี่ยอยากจะทำวีซ่าแต่งงาน เขาก็บอกกับป้าว่าให้ป้าเนี่ยมาทำที่อเมริกาเลย เพราะว่ามันง่ายกว่า ถ้าทำที่เมืองไทยเนี่ยมันนานแล้วเผื่อก็จะไม่ได้ ป้าก็คิดว่ามันก็น่าจะได้นะ เพราะว่าตอนเวลาป้าติดต่อเอเจนซี่เนี่ยเอเจนซี่เขาก็ได้เงินจากป้าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเขาทำให้ป้าเนี่ย แต่เขาก็บอกให้ป้าเขามาทำอเมริกาเนี่ยเขาว่ามันทำได้ง่าย ป้าก็คิดว่ามันน่าจะทำได้ และป้าก็ฟังจากคลิปหลายๆคลิปอะป้าก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำได้นะ แล้วก็มีเพื่อนนะคะ น้องๆที่อยู่ในอเมริกาบางคนอ่ะเขาก็บอกว่าหนูก็มาเปลี่ยนวีซ่าที่อเมริกานะพี่อะไรเงี้ย ป้าก็ว่าป้าก็รับฟังมาหลายคนอ่ะ ป้าก็เลยมีความมั่นใจว่าป้าทำได้ และอีลุงอ่ะก็บอกกับป้าว่า เธอมาทำวีซ่าที่อเมริกานี่ง่ายกว่า เดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้เธอที่เรียบร้อยเลยที่อเมริกาทำที่เมืองไทยอ่ะยุ่งยากฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจระบบเมืองไทยเธอเท่าไหร่ เดี๋ยวมา apply ที่อเมริกาเลยง่าย อีป้าก็เข้าใจอย่างนั้นมาตลอด เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำที่อเมริกานะคะ คราวนี้พอ มาถึงอเมริกาปั๊บเจ้าหน้าที่ตม.สกัดเราไว้ก่อนใช่ไหมคะว่าเราทำไม่ได้ ป้าก็เริ่มใจเสียแล้วเอาแล้วตายแล้วฉันทำไม่ได้หรอนะแต่ยังไม่ละความพยายาม ป้าก็ให้ลุงเนี่ยเขาติดต่อทนาย ลุงเขาก็ติดต่อทนายนะคะ ทนายฝรั่ง ทนายฝรั่งเขาก็บอกกับลุงว่าเคสของป้าเนี่ยทำไม่ได้ ป้าจะต้องกลับไปทำเมืองไทย อ้าว ป้าก็งงสิครับ งง งงงองูล้านตัว เพราะว่าเข้าใจมาโดยตลอดว่าทำได้ พอเขาบอกทำไม่ได้ป้าก็ของขึ้นแล้ว ว่าทำไมทำไม่ได้ มันก็ผิดหวังเนาะคือตั้งใจอะว่าจะมาทำอะแล้วก็ไม่ได้ทำอะมันก็เลยแบบมันผิดหวัง แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันทำได้ไหมนะคะป้าเคยคิดอยากจะปรึกษา ทนายคนไทยเนาะทนาย immigration คนไทย ป้าก็ลองติดต่อไปทางเขา นะคะเขาก็บอกว่าถ้าป้าจะปรึกษาเรื่องนี้ป้าจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ในเป็นค่าปรึกษาเนาะป้าก็บอกกับลุงว่าให้ลุงเนี่ย ปรึกษาเขาหน่อยได้ไหมปรึกษาทนายคนไทยเนี่ย ป้าอยากจะรู้อะว่าถ้าเป็นทนายคนไทยทนายคนไทยเนี่ยเขาจะมีความคิดยังไง ลุงเขาก็บอกว่า ไปปรึกษาแล้วก็เสียเงิน เสียเงินเสร็จก็ฟังคำตอบ เหมือนคำตอบแรกที่ทนายฝรั่งเขาบอกเนี่ยเขาจะเสียเงินไปทำไม สู้เราอะกลับไปทำที่เมืองไทยให้มันถูกต้องดีกว่าไหมเพราะถ้าทำที่เนี่ยถ้าเกิดเป็นทนาย เขารับปากว่าทำได้ แล้วเกิดเขาทำไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยลุงเขาก็พูดแบบนี้ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก แล้วเขาก็อยากจะทำอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดวิธี หรือใช้วิธีซิกแซกอะไรเนี่ย ลุงเขาไม่ชอบ เขาเป็นคนแบบนั้น ป้าก็เลยอ่ะ เครียดเนาะป้าก็เครียดแล้วอ่ะก็มันอ่ะไม่เป็นไรก็ ไม่เป็นไรก็ไหนๆก็มาแล้ว เพราะว่าลุงอะแกก็ต้องมาจัดการธุระหลายอย่างก็คือหนึ่งแกจะต้องมา รับคาร่าของแกเนาะจุดประสงค์แกแกจะมารับกระดูกคาร่าที่เพื่อนแกจัดการไว้ให้ แกก็จะมารับคาร่ากลับบ้าน ประเด็นที่สองก็คือแกก็ต้องมาจัดการเรื่องเกี่ยวกับภาษีของแกนะประเด็นที่สามก็คือแกก็จะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมพี่ชายแก แกบอกแกจะต้องมาทุกปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหนึ่งก็จะมาประมาณอย่างเงี้ย4-5 เดือน ก็เลยอ่ะมันก็มีประโยชน์กับทางลุงเขานะลุงเขาก็ได้มาสมใจเขาไอประโยชน์ที่เราจะได้ คราวนี้ก็เลยแบบเราก็ไม่ได้ แต่เราก็ได้ประโยชน์คือเราเอามาเที่ยวแล้วกันแล้วป้าคิดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ป้าก็เลยทำใจแล้วว่าก็คงจะไม่ได้ทำที่นี่ละนะคะมีอีกเรื่องนึงนะคะที่ป้าเนี่ยยังคิดไม่ตกนะ ยังสับสนอยู่กับตัวเองอยู่เนาะว่า พอป้าทำเรื่อง apply วีซ่าที่อเมริกาไม่สำเร็จเนี่ยป้าจะต้องกลับไปปักหลักไปตั้งต้นใหม่ที่เมืองไทยใช่ไหม ป้าก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแหมมันทำไมทำยากเย็นจังเลยมันน่ารำคาญมันน่าเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายการเตรียมเอกสารเพราะว่าป้าเนี่ยเตรียมเอกสารทีนึงก็วุ่นวายเนาะ ป้าก็เริ่มท้อแล้วป้าก็มานั่งคิดว่า ป้าก็อายุปูนนี้แล้วป้าจะเอากรีนการ์ดมาทำไมเนาะ เราก็น่าจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่เมืองไทยหรือเปล่า เราก็คงจะไม่ค่อยได้มาอยู่อเมริกาแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบอยู่แบบตลอดเวลาอย่างคนอื่นเขาหรอกเพราะว่าเราก็มีภาระที่เมืองไทยหลายอย่างที่เราเป็นห่วงที่เราอยากจะกลับไปเมืองไทยเนาะ ป้าก็เลยมานั่งคิดว่าหรือเราจะหยุดไว้แค่นี้ดีไม่ทำดีไหมนะคะในเรื่องของกรีนการ์ดเรื่องของวีซ่าแต่งงานอะไรเนี่ย หยุดไว้ก่อนดีไหมไม่ทำดีไหมก็ แบบว่า ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเพราะว่าพี่ป้าก็มีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่10 ปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยป้าก็คิดในแง่นี้เหมือนกันเนาะ ป้าก็แบบ ตัดสินใจไม่ตกอะว่าจะยังไงดีว่าในการทำมันยากมันง่ายแค่ไหนแล้วคนที่ทำอะใช้เวลารอนานแค่ไหนเนี่ยป้าก็ไม่รู้เนาะป้าก็เริ่มท้อนะเริ่มท้อเหมือนกันแต่ว่าแหมมันทำยากทำเย็นเหลือเกินน่ะใจนึงก็เลยบอกกับตัวเองว่า โอ้ไม่เอามันแล้วเอามาทำไมวะเอามาฉันก็ไปได้มาอยู่ในนี้อยู่แล้วมั้ง ฉันจะเอามาทำไมอะไรประมาณนี้เนาะก็เริ่มมีความคิดแบบนี้ขึ้นมา ก็ เลย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นแบบสับสนกับตัวเองเนาะแบบยังไม่รู้ว่าจะสรุปยังไงเนาะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วง ตัดสินใจเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่ก็คอยลำดับความคิดใหม่ นะคะอันนี้ก็จะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆด้วยล่ะนะคะว่าเพื่อนๆมีแนวคิดอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้เนาะ คนที่ฟังลุงตู่พูดลุงตู่บอก120วันเนี่ยอาจจะเปิดประเทศได้ป้าก็หวังว่า120วันเนี่ยเนาะป้าจะได้กลับเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องกักตัว เพราะว่าป้าโดนกักตัวมารอบนึงแล้วป้าก็เบื่อเนาะไม่อยากกักตัวก็เลยว่าจะทนรออีก120วันแล้วก็ค่อยกลับ ก็ช่วงนี้ก็จะเนี่ย เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาไปพลางๆก่อน นี่ป้าก็ มานั่งคิดว่า ลองปรึกษาน้องๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ตรง ประสบการณ์ตรงก็คือเรื่องนี้มันเคยเกิดกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเป็นเคสเดียวกับป้าเนี่ยคือถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วเข้ามาอเมริกาแล้วทำได้ไหมเพื่อนๆใช้วิธีการอย่างไรนะคะติดต่อใครนะคะ เพื่อนๆจะ กรุณาให้คำชี้แนะแก่ป้าได้บ้างเนี่ยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะป้าก็อยากได้ข้อมูลตรงนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์ บอกเล่าเรื่องราวต่อเหล่านี้ให้ป้าฟังได้นะคะแล้วก็จะให้ป้าติดต่อใครทำยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยเขียนในคอมเมนต์ให้ป้าหน่อยเนาะป้าก็จะได้นำมาเป็นแนวทางปฏิบัติคือป้าก็อยากจะรู้ให้มันเด็ดขาดว่าทำได้ทำไม่ได้อะ ป้าก็คิดว่าถามจากคนที่มีประสบการณ์ตรงดีกว่า เพราะบางทีถามทนายเนาะป้าก็กลัวเจอเคสเนาะว่า ทำทนายบอกทำได้ทำได้ แต่เวลาถึงจริง ๆ แล้วมันทำไม่ได้อะแล้วทนายบอกทำได้ เหมือนก็จะซื้อยื้อเวลาไปเรื่อยอะแล้วเราก็จะเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปโดยใช่เหตุ ถ้าดันทุลังทำไปโดยที่มันทำไม่ได้จริง ๆ นะ อันนี้ก็คือป้าก็คิดในแง่ที่ว่า อยากจะกันไว้ก่อนเนาะอยากจะให้มันรอบคอบอะคือไม่อยากจะไปเสียรู้ใครต่อใครอะไรประมาณนี้เนาะคือจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็กลับไปทำเมืองไทยก็คือจบแค่นั้นนะคะ มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เนาะแต่อยากรู้มันคาใจไงว่า มันทำได้ไหมนะคะ ก็เลยเนี่ย มานั่งทำคลิปเนาะคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่อยู่ในอเมริกานะคะ เดี๋ยวโฟกัสที่อเมริกาเพราะว่าป้าเนี่ยสามีเป็นชาวอเมริกันเนาะป้าก็เลยโฟกัสที่ สามี คนที่มีสามีเป็นคนอเมริกันนะคะ ส่วนคนที่มีสามีเป็นชาติอื่นที่กำลังดูคลิปของป้าอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปรึกษากันเรื่องอื่นเนาะเพราะเรื่องนี้ขอปรึกษากับ สายฝออเมริกานะคะอันนี้ ป้าก็ คิดว่าเรื่องราวที่ป้ามาคุยวันนี้อย่างน้อยก็มีประโยชน์นะคะ ประโยชน์กับเพื่อนๆ ข้อหนึ่งก็คือ การที่เราเข้า อเมริกามานะคะ โดยวีซ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องมาให้มันถูกประเภทวีซ่า คือถ้าเรามาแล้วผิดประเภทวีซ่าเนี่ยเราก็มีสิทธิ์โดนส่งกลับได้ ป้าเนี่ยนะคะ เรียกว่า เส้นยาแดงผ่าแปดเฉียดมากเลยกับการถูกส่งกลับอะ่ะ เนี่ยป้าก็ยังแบบเนาะพูดทีไรก็นึกเคืองลุงอยู่เลยว่า ลุงช่างพูดเหลือเกินอธิบายเขาฟังซะยืดยาวเลยเขาถามหน่อยเดียว อธิบายซะยาวเลยกระทั่งเขารู้ว่าเราจะมาทำอะไรเนี่ย ป้าก็เลยโดนเข้าห้องเย็นนะนี่ก็คือแบบก็ยังเคืองเคืองลุงอยู่เนาะแต่อีกทีเออแกซื่ออ่ะแกก็พูดไปภาษาซื่อคือนี่การที่เขาไม่กักป้าไว้อาจจะเห็นว่าลุงบอกซื่อๆตรงๆอะเนาะเขาก็เลยกรุณาให้ป้าผ่านไปอะไรอะไรมันก็คือมันก็อาจจะเป็นผลดีนะคะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งอ่ะอันนี้ก็เลยจะบอกน้องๆว่า ถ้าเราใช้วีซ่าอะไรก็แล้ว แต่เราก็ควรจะมา ให้ถูกประเภทของวีซ่า คือถ้าเราผิดประเภทวีซ่าเมื่อไหร่เนี่ย เสี่ยงมากมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงสูงเนาะก็จะเตือนไว้ คือถ้าจะมาแล้วมีวัตถุประสงค์อื่นก็พยายามแบบ เก็บหลักฐานให้ดีอ่ะอย่าให้เขารู้อ่ะเนาะเราจะได้แบบแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ต้องโดนส่งกลับเนาะ ส่วนประโยชน์ที่ป้าคาดว่าป้าจะได้นะคะ <laughs> ก็คือจะได้คำปรึกษาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แหละค่ะเนาะอันนี้ก็คือประโยชน์ร่วมกันแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่า คุยให้ฟังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอคำปรึกษานะคะเลยไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าเจี๊ยบด้วยนะคะ ฝากติดตามเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in USA ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in USA ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย